สนามหน้าที่ว่าการอำเภอห้วยทับทัน ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลแล้วก็มีชาวบ้านก็เอาวัวมาเลี้ยง เพราะสนามบอลตรงนี้ก็พักนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โอ้เป็นหญ้าขึ้นเยอะแยะเหมาะการเลี้ยงวัวมากเลย วัวแต่ละตัวมีแต่อ้วนๆทั้งนั้นเลย เป็นบรรยากาศที่สัมผัสกับธรรมชาติ นี่ก็พาณดิษมา ท่องเที่ยวไปเรื่อยสวยนะร่มรื่นนะณดิษนะ ดูเทียวไม้ดิ โอ้สวยงามมากๆร่มรื่นอันนี้มันอยู่ หน้าที่ว่าการอำเภอห้วยทับทันเลย ก็มันเขาปลูกไม้ปลูกอะไรร่มรื่นดีครับ สนามตรงนี้ก็ วัวประมาณสัก20 ตัวได้ครับ ครับ ทั้งหมดก็ประมาณ20 ตัว มีเด็กๆเขามาตัดเตรียมพื้นที่ สนามเขาจะ มีงานเปิดการกีฬาหรือยังไงไม่ทราบ มีทั้งอาจารย์มีทั้งเด็กมาตัดเตรียมสนามอยู่ วัดสนาม สวยครับร่มรื่นนี่ นี่ครับ สมัย เปรียบเทียบเมื่อหลาย สิบปีที่แล้วภาพแบบนี้ก็จะมีให้เห็นบ่อยๆ ทุกวันก็ มีแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สมัยเมื่อก่อนเขาก็เลี้ยงวัวก็ปล่อย ให้เขาเล็มหญ้าเองนะทุกวันนั้นก็เลี้ยงวัวเขาส่วนมากเขาเกี่ยวไปให้กัน สวยมากร่มรื่นครับ ผ่านมาตรงนี้พอดีก็เลย หลบร่มก่อนพาณดิษหลบร่มก่อน เราจะไปไหนต่อเนาะ เดี๋ยวต้องถามณดิษก่อนจะไปไหนต่อกัน เดี๋ยวพักตรงนี้เอาแรงสักหน่อยเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน เราอาจจะไปซื้อส้มตำไก่ย่างไปกินข้าวเที่ยงอยู่ แก้มลิงนะ ดีครับทุกท่านครับ วันนี้รายการวิถีชาวบ้านโดยเฮียเบี้ยวและก็ณดิษ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอห้วยทับทัน เป็นสนามหญ้าเป็นสนามฟุตบอลหน้าที่ว่าการอำเภอห้วยทับทัน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่แก้มลิง ก่อนที่เราจะไปแก้มลิงเราก็แวะกับน้าดิด พาน้าดิดไปซื้อส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างเราจะไปกินข้าวป่าตรงนั้นนะครับผมเก็บรายละเอียดที่แก้มลิงมันเป็นยังไงให้ทุกท่านได้รับชมว่ามัน เป็นมาเป็นไปยังไงกว้างเท่าไหร่ดูรายละเอียดนิดหน่อย โอ้ตรงนี้ร่มรื่นดีมากเลยครับที่หน้าที่ว่าการ ห้วยทับทัน มันมีต้นไม้เขาปลูกไว้เยอะเนาะมันร่มเย็น แล้วฉากข้างหลังเป็นวัวอ๋อพี่น้องครับท่านผู้ชม วัวชาวบ้านเขามาปล่อยเลี้ยงที่สนามฟุตบอลประมาณสัก20 กว่าตัวได้ทั้งวัวทั้งควายฮะ ทั้งวัวทั้งควาย ผมกับนาดิดก็ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงนะ
เที่ยงแล้วครับ
เที่ยงพอดีเราก็ ไปซื้ออาหารหน่อย
เดี๋ยวไปซื้อ ส้มตำ
ส้มตำไก่ย่างไม่มีอะไรหรอกซื้อส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวแล้วก็น้ำไปนั่งกินข้าวปลาที่แก้มลิงนะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บรายละเอียดที่แก้มลิงแล้วก็ระหว่างเส้นทางที่เราผ่านไปเจออะไรมั่งก็ จะมาเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆให้ท่านได้รับชมกันเนาะ
ครับผม
งั้นเราก็ไปกันเลยเนาะ
ได้เลย
นาดิดไป พร้อมนะนาดิดนะ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมโอเคครับงั้นเราไปกันครับไปตามผมไป ตอนนี้ผมไปซื้อ ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวกับนาดิดมาตอนนี้ผมวกมาที่บ้านศรีมงคล ใกล้แก้มลิงแล้วครับ ห่างจากนี้ประมาณ200 เมตรก็จะถึงแก้มลิง ก็ตอนนี้ข้างหลังผมเป็นทางรถไฟสายที่ผมเคยมาถ่ายบ่อยๆจากอำเภอสำโรงทาบไปอำเภอห้วยทับทันสถานีตรงนี้ก็จะเป็นกึ่งกลางประมาณนั้นแหละ นี่ก็เที่ยงกว่าๆได้เวลากินข้าวผมก็ซื้อ เสบียงมากับน้าดิดก็มากินข้าวข้างแก้มลิงนี่แหละมาดูบรรยากาศสิเป็นยังไง แล้วเราก็จะเก็บรายละเอียด ให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าแก้มลิง เป็นมาเป็นไปยังไงลึกตื้นกว้างใหญ่ขนาดไหน นะแล้วเราไปดูกันกินข้าวด้วยกันด้วยเที่ยงนี้ มื้อเที่ยงครับ ผมเฮียเบี้ยวน้าดิดกินข้าวด้วยกันกับท่านผู้ชม ถึงแล้วครับแก้มลิงดูบรรยากาศแก้มลิงเป็นไง โอ้เนื้อที่โดยประมาณโดยสายตานะ มาสัก50 ไร่เนาะนาดิดนะ ประมาณ50 ไร่ มันมีสองที่นะครับไม่ใช่ที่เดียวก็เนื้อที่ก็ประมาณกันนั่นแหละก็เหมือนแก้มสองข้างว่างั้นเถอะ อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ก็เป็นแก้มลิง ลิงมีแก้มสองข้างนะ ป่องๆเหมือนแก้มลิงอ่ะเนี่ยเป็นสถานที่กักเก็บน้ำ ไอ้คนที่จะมาให้รายละเอียด ก็ไม่มีเลยวันนี้สงสัยก็ต้องเดาข้อมูลไปนะ ด้วยจุดประสงค์ของแก้มลิงก็คือที่พักน้ำนั่นแหละ ใช่ไหมนะเด็ก
นี่แก้มลิงของ
ดู
ติดแก้ม
ไม่
ตรงที่มัน
มันมีลักษณะนี้สองที่
บางที่นะ เขาเรียก
นี่คือที่หนึ่ง
เขาเรียกว่าแต้ม
แก้มลิง
ไม่ใช่เขื่อน
ไม่ใช่เขื่อนเขื่อนใหญ่กว่านี้อ่างเก็บน้ำยังใหญ่กว่านี้เลย
อ่างเก็บน้ำล่ะ
ก็ประมาณคล้ายๆอ่างเก็บน้ำแต่มันเล็กกว่าอ่างเก็บน้ำเยอะอยู่
นี่เรียกแก้ม ในพระราชดำริรัชกาลที่ 9
นี่ภาพบรรยากาศ นานๆแถบบ้านเรามาเจอสภาพแบบนี้ แหล่งน้ำแบบนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วสำหรับผม เพราะว่าที่ตรงนี้แถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีลักษณะนี้ให้ดู มีแค่ลำห้วยเล็กๆนิดหน่อยแค่นั้นแหละ วันนี้ผมกับน้าดิดจะมากินข้าวตรงนี้แหละ นี่ดูที่กินข้าวกัน กินข้าวเที่ยงข้าวป่ากับน้าดิดตามภาษา คนหนุ่มโสดนะ ได้อะไรกินน้าดิดเดี๋ยว
ได้ไก่ย่างกับส้มตำครับผม
มีข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนิดหน่อยเอง กินได้อยู่หรอกมีน้ำคนละขวด น่าจะอร่อยนะ มันเหนื่อยๆนะกินข้าวอร่อยอยู่แล้ว กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งเก็บรายละเอียดตรงนี้กับน้าดิด ดูข้อมูลดูภาพบรรยากาศ โอ้ นานๆมาทีก็ มองดูบรรยากาศก็ น่านั่งชมนะครับ แม่มโนไปมโนมาฝั่งนู้นคิดว่าเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน มโนในความรู้สึกเนาะ จริงๆก็คือตรงนี้ก็คือที่ กึ่งกลางระหว่างบ้านศรีมงคล กับบ้านหนองพญาอยู่ในเขต อำเภอสำโรงทาบ สองหมู่บ้านนี้เป็นคนละตำบลกันแต่เป็น อาณาเขต แดนติดต่อกันน่ะ กินข้าวกินปลากินน้ำแล้วล้างไม้ล้างมือเสร็จแล้วอิ่มเปล่านะเด็ด
อิ่ม
อร่อยนะ
อร่อย
บรรยากาศตรงนี้ แม่
อร่อยครับ
วิวร้อยล้าน ข้างหลังเบื้องหลังก็คือแก้มลิงนะ ดู กว้าง
วิวร้อยล้าน
มันเป็นรูป ลักษณะก็คือไม่ถึงกับแนวตรงนะมันเป็น เหมือนคล้ายๆหยัก หักมุมเหมือนบูมแรงนะ
เขาจึงเรียกแก้มลิง
เหมือนบูมแรง
ถ้าไม่หักอันนี้มันจะของเขาเรียกเขื่อนมันเรียกไม่รู้ แล้วแต่เขาจะเรียก
นี่เราก็อิ่มแล้วโอ้ เรื่องรายละเอียดขอประทานโทษท่านผู้ชมรายละเอียด ของแก้มลิงมันเป็นยังไงลึกเท่าไหร่กี่ไร่แต่ประมาณด้วยสายตาประมาณ50ไร่นะ
ครับ50 ไร่
อาจจะกว่าด้วย นะเยอะนะเนี่ยกว่าด้วยผมว่ากว่า
ยาวไปทางนู้นนะยาวไปทางนู้นน่าจะประมาณ
50อัพละไม่รู้อะ
50 อัพ
50 ถึง 80ด้วย โอ้แต่มันก็เย็นสบายนะมันมีอยู่ใกล้น้ำถึงลมไม่ค่อยมีแต่ว่ามันก็เย็นสบายดีอยู่
วันนี้บ้านอะไรอ่ะ
บ้านหนองพญาแล้วทางนี้
เนี่ยนะ ต้นยางนะเนี่ย
มันยางข้างๆบ้านหนองพญาแถบนั้นที่เราขับรถผ่านวันนั้น หลับวันนี้ก็โอ้เราก็อิ่มหนำสำราญชม ภาพทิวทัศน์ อิ่มกายอิ่มใจ อิ่มท้อง
ปลูกผัก
ผมเฮียเบี้ยวกับนาดิดก็ต้อง ล่ำลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมแก้มลิง ก็มี ข้อมูลอาจจะไม่ตรงมากมายเท่าไหร่ ก็โดยสังเขปพอให้ท่านได้รับรู้รับชมว่าตรงนี้ มีแก้มลิงอยู่
ใช่
นะตรงนี้ก็คืออยู่ในเขตตำบล ประดู่ฮะแก้มลิงตรงนี้อยู่ในเขตตำบลประดู่ติดต่อกับเขต ตำบลหมื่นศรีแล้วก็หนองไผ่ล้อมคล้ายๆตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมทองคำประมาณนั้นแหละ
ครับ
ก็อีกฝั่งนึงก็ติดเขตแดนห้วยทับทัน อย่าพูดมากหรือต้องลำลาละเอาไว้คลิปหน้าไปเจอกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะนำท่านไปตามวิถีของใครว่ากันอีกเรื่องหนึ่งค่อยติดตามกันนะครับ วิถีชาวบ้านโดยเฮียเบี้ยว วันนี้ต้องล่ำลาท่านผู้ชมแล้วล่ะ ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม บายครับ